สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มีข่าวสารมาอัปเดตเกี่ยวกับแวดวงมอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมากับข่าวแบบสุดช็อกเลยนะครับ กับค่าย Bajaj นะครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์ของประเทศอินเดียนะครับ ที่มาทำตลาดในบ้านเราได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ โดยทางค่าย Bajaj นะครับนะได้ประกาศนะครับ ออกสื่อเลยนะครับ ลงมาว่านะฮะจะหั่นราคานะครับมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่ทำตลาดอยู่บ้านเราทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ โดยเขาจะหั่นราคาไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพื่อนๆ ก็คือเขาลงขายอยู่เท่าไหร่ เขายอมขายแค่ครึ่งราคาครับนะฮะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็อาจจะเป็นเพราะยอดขายที่ไม่ค่อยพุ่งปี๊ดป๊าดหรืออะไรก็ตาม หรืออาจจะยุติบทบาททางการตลาดของบ้านเราก็เป็นได้นะครับ เพราะว่านะมันก็คงดองอยู่ในสต็อกอยู่สักระยะแล้วนะครับนะก็พูดกันตรงๆเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหามอเตอร์ไซค์ไว้ใช้งานนะครับ ที่มันผมคิดว่ามันดีและมันตอบโจทย์มากกว่ารถมือสองแล้วกันเนาะถ้าสมมุติว่าเราได้ราคาที่ไปซื้อมือสองก็อาจจะต้องเอามาซ่อมเอามาดัดแปลงกว่าจะได้ใช้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันก็ต่างๆนานาอีก แต่วันนี้ผมจะมาพูดรถในราคามือหนึ่งที่มันเหมือนราคามือสองเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงรุ่นแรกเลยนะครับ รุ่นแรกเลยนะครับก็มากับ Bajaj โดมิน่า สี่ร้อย นะครับ ก็เป็นมอเตอร์ไซค์ในคลาส สี่ร้อย ซีซี นะครับ เป็นทรงถ้าผมมองมันก็จะเป็นทรง naked นะ แต่ทางค่ายเขาบอกว่าเป็นทรงสปอร์ตทัวริ่งนะครับ ก็อาจจะมีช่วงระยะแฮนด์ที่ยกขึ้นทำให้ท่านั่งขี่สบายทั้งๆที่หน้าตามันออกจะดูเป็นทรง naked naked นะครับนะ แต่เขาบอกมาว่ามันเป็นออกแบบมาสำหรับสายเดินทางนะครับนะ ราคาเต็มมาเลยนะครับ วันนี้อาจจะตื่นเต้นนิดนึงนะครับ กับราคาที่มันออกมานะครับ ยอมรับเลย เพราะว่าถ้าเป็นผมมีเงินในบัญชีนี้ผมคงอาจจะคว้าไปขี่เล่นสักคันนะครับนะ คันนี้นะครับ Bajaj โดมิน่า สี่ร้อย นะครับนะ ปกตินะครับ ราคานะฮะขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะฮะ โดยทาง Bajaj นะครับได้เสนอนะครับ ให้ลูกค้านะครับที่ซื้อเป็นเงินสดนะครับ คุณซื้อได้เพียง เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ นะมันโคตรโอ้โหรถ สี่ร้อย ซีซี มือหนึ่ง เจ็ดหมื่นอ่ะ มันจะไปหาที่ไหนได้ครับเพื่อนๆนะฮะ มันโคตรจะคุ้มเลยอ่ะนะ ในความรู้สึกผมถ้าแบบใครไม่ซีเรียสเรื่องยี่ห้อหรืออะไรเงี้ยนะ หรืออาจจะแบบเออไม่ต้องกลัวเรื่องการซ่อมอะไร อาจจะมีความรู้เรื่องการซ่อมนิดหน่อยนะฮะ หรือว่ามีช่างไว้ใจได้ผมผมเป็นขนาดผมไม่ใช่ช่างผมยังอยากเอาเลยนะ มันเจ็ดหมื่นเท่านั้นเองอ่ะนะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็สามารถผ่อนได้อีกนะฮะ เงื่อนไขการผ่อนก็โคตรจะดีนะฮะ ผ่อนได้ถึง หกสิบ งวดนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม บาท เอาง่ายๆ ผ่อนถูกกว่าเวฟ นะฮะ ผ่อนถูกกว่าเวฟนะครับ แล้วก็ฟรีประกันรถหายนะครับ ฟรีจดทะเบียนพรบมันจะหาคุ้มอย่างนี้จะไปหาที่ไหนอะนะ ผมวันนี้ก็แบบถ้าใครกำลังมองหารถมอเตอร์ไซค์นะครับคลาสสี่ร้อยซีซีไว้เดินทางข้ามจังหวัดนะ ผมเชียร์ตัวนี้เลยนะ ราคาโคตรถูกนะ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อเลยวันนี้มีห้ารุ่นเลยวันนี้ผ่านไปก่อนรุ่นแรกนะครับ กับโดมิน่าสี่ร้อยนะครับ อ่า นี่แล้วก็มารุ่นที่สองครับ กับ Bajaj โดมิน่าสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ ตัวนี้ก็หน้าตาคล้ายคลึงกันนะครับ อ่า สเกลรถนี่อาจจะ drop ลงมานะฮะ แต่ราคานะครับจากปกตินะครับ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ทาง Bajaj ก็หั่นราคานะครับ เหลือซื้อเงินสดเพียง หกหมื่นห้าร้อย บาทนะฮะ โอ้ย คุ้มอ่ะ ครึ่งราคานะ รถ สองร้อยห้าสิบซีซี หกหมื่น อ่ะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคุณผ่อนได้ถึง หกสิบ งวดนะฮะ และผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะครับ พร้อมกับฟรีประกันรถหายแล้วก็พร้อมกับฟรีจดทะเบียนพรบ โอ้ คุ้มอีกรุ่นแล้วนะครับ Bajaj โดมิน่าสองห้าศูนย์ซีซีนะครับ อ่า มาอีกรุ่นนะครับ Bajaj พันซานะครับ อาร์ เอส สองร้อยซีซีนะครับ นะ ซื้อสดนะครับ เดี๋ยวบอกราคาปกติก่อน ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน บาทนะครับ ทาง Bajaj หั่นราคานะครับ ถ้าคุณซื้อสดนะครับ ซื้อได้ในราคา ห้าหมื่น นะ ทรงสปอร์ต สองร้อยซีซี ห้าหมื่น บาท นะ ถูกกว่าเวฟด้วยมั้งเนี่ย ราคาเนี้ยนะ <laughs> ซื้อสดเนี่ย โอ้ย มันโคตรจะคุ้ม ไม่รู้จะคุ้มยังไงอ่ะ เออ แล้วมาจะบอกก่อนนะครับ ว่าค่าย Bajaj ที่อินเดียนี่ไม่ใช่นะครับ เขาไปลดตลาดของทางนู้นนะครับ นะ แต่มาบ้านเราอ่ะ อาจจะแบบเป็นมือใหม่เนาะ ก็อาจจะแบบนะ กว่าคนไทยจะยอมรับนะ มันก็ต้องใช้เวลานะครับ แต่เขาเพิ่งมาเปิดตัวบ้านเราเนี่ย มาทำตลาดบ้านเราได้ประมาณ สอง ปีนี่เองนะครับ โดยประมาณนะครับ นะ โดยรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถผ่อนได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะ ผ่อนงวดละ หนึ่งพันหกร้อยสอง บาทนะฮะ พร้อมกับฟรีประกันรถหายกับฟรีทะเบียนและก็พรบนะครับ กับ Bajaj พันซ่า อาร์ เอส สองร้อยซีซี นะครับ มากันรุ่นที่สี่นะครับ กับ Bajaj พันซ่านะครับ รุ่น เอ็น เอส สองร้อยซีซี นะครับ ตัวนี้ก็มาในราคา ห้าหมื่น เหมือนกันนะครับ จากปกติราคา เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ลดราคาไปจนเหลือ ห้าหมื่น บาทนะฮะ นะ ตัวนี้เป็นทรง naked นั่นแหละนะครับ เหมือนคล้ายๆ คล้ายๆตัวโดมิน่านะฮะ แต่ก็ ซีซี drop ลงมานะครับ แล้วก็สามารถผ่อนได้ถึง สี่สิบแปด งวดนะครับ แล้วก็งวดละ หนึ่งพันหกร้อยสอง บาทนะครับ ฟรีประกันรถหายจดทะเบียนพรบฟรีนะครับ กับตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่มองดูนะครับ ในราคาถูกกว่าเวฟนะครับนะ อีกตัวหนึ่งนะครับมากับ Bajaj Pulsar เอ็น เอส หนึ่งหกศูนย์ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ซีซี นะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ ห้าหมื่น เหมือนกันนะฮะ ก็นะจากปกตินะครับ แปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับนะก็ผ่อนเดือนละ หนึ่งพันหกร้อยสอง บาทเหมือนกัน สี่สิบแปด งวดนะครับ แต่ตรงนี้จะพิเศษกว่าเขาหน่อยครับ ฟรีบัตรเติมน้ำมันมูลค่า สามพัน บาทนะครับ ฟรีประกันรถหาย แล้วฟรีจดทะเบียนพรบนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองดูโปรโมชั่นที่เขาจัดให้นะ แต่ถ้าใครงบใครจะเล่นนะ และงบถึงผมว่าดันไป สี่ร้อย ซีซี เลยดีกว่านะ โคตรจะคุ้มค่านะครับ กับราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อยู่ที่หันราคาแล้วนะครับ ตื่นเต้นไปนิดนะครับ อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทกับเจ้า Bajaj โดมิน่า สี่ร้อย นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยนะครับ มาแจ้งโปรโมชั่นกับเพื่อนๆสักนิดนึงนะครับ ก็วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่มาฟังคลิปผมเป็นครั้งแรกนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงมอเตอร์ไซค์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเราหรือต่างประเทศนะครับ ก็จะพยายามมาอัปเดตอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ยิ่งราคายิ่งโปรโมชั่นมาดีเนี่ย ผมก็จะมารายงานมาอัปเดตให้เพื่อนๆนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากพลาดข่าวสารนะครับนะ ก็ช่วยติดตามสักนิดนึงนะครับ เป็นกำลังใจนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ